ไปเบิ่งผู้สาวขายของตลาดนัดนาเจริญตอนเช้าครับ พาเบิ่งผู้สาวขายหน่อ ขายหน่อ ขายหน่อ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ด ผู้สาวขายเห็ด เบิ่งผู้สาวขายหน่อได้ปะเนี่ย
ผู้สาวขายหน่อกำลังกินผักบุ้ง
ผู้สาวขายหน่อ ผู้สาวขายหน่อ
รีวิวมะโม
ผู้สาวขายหน่อ
มะโม
สวยตลอด
อัน
สวย
ยิ้ม ภาษาไทยว่า
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม ยิ้มใหญ่ ยิ้มใหญ่ มากันนะเจ้า จะพัฒนาบ่ ของพื้นบ้านเฮาตัวนี้ ผู้สาวขายหน่อ ผู้สาวขายหน่อ สวยที่สุด โอ้ย มีเพลงเข้าพี่น้อง มีเพลงเข้า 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 ปลูกเองขายเองพี่น้องเอ้ย จะเป็นละมัน ลูกสาวบ่นะ ป้า ลูกสาวเป็นสาว แม่ยังสาวปิ๊งปิ๊งอยู่ <laughs> ลูกสาว เอา จะมาไกลเลย จะมาไกลแท้ ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวแม่ค้าขายหน่อไม้ ลูกสาวก็เป็นสาว แม่ก็เป็นสาวอยู่ เป็นสาวซ่าแม่ตัวน่ะ
จะว่าผิดเว้าใหม่ เพราะว่า มันเป็นอิหยัง อันนี้กับผู้ออกคือกัน ถ้ามีน้ำหลาย มันสิไข่ใหญ่อิหยังอยู่นำไฮ่นาเฮาเกิดขึ้น
ผู้สาวขายผัก ถิ่มผักให้แม่ค้าขายเห็ดดูแล แล้วก็ไปเลยแล้วว่ะ คนเริ่มจางพี่น้อง อากาศเริ่ม แดดเริ่มออกแล้ว ฮ้อนๆ ตลาดบ้านนาเจริญ
ครูตักให้หลายอยู่ แต่เธอก็ไปเติมอีกแม่นบ่ เขามั่นใจเขามักเพิ่น เพิ่นแฮงไปเติมบักหลายรอบเลย
ปอเปี๊ยะทอด
เป็นตาแซ่บนี่
แซ่บ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไร
อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะสดค่ะ
อ๋อ เปี๊ยะสด อ๋อ สลัดโล
ค่ะ
เขาสิลดหุ่นเนาะ ลดหุ่น สลัดโล
แล้วกินทุกอาทิตย์เด้
ตัวใดพ่อ มักตัวใดครับ ถาม ฮะ
89
89 ครับ เหลืออยู่ชุดเดียวสุดท้าย
เอาเป็นชุด
แม่น
ใบบ่
สองใบ 200 ครับพ่อ
ใบเดียวบ่ขาย
บ่ได้แบ่งครับ เนี่ยละชุดเดียวครับ สุดท้าย เอาบ่
เออ
200 บาทครับ
บ่เอา เอา
บ่ได้ บ่ได้ขายสองซาวเด้พ่อ ขายสองถ้วน ขายสองถ้วนเลย
กินเมี่ยงทอด
10 บาท 10 บาทกับป่น กับป่นแซ่บๆ ยำกรอบๆ หน่วยละคำ คำละหน่วย หน่วยละคำ คำละหน่วย
เมี่ยงทอดเมี่ยงสดนะจ้า
ครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามครับเด้อ ช่องใหม่ๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับ อยากมีรายได้คือเพิ่นนะครับเนาะ พอได้ค่าน้ำค่าไฟ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดไลค์นะครับเด้อ ลองกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับผม ฝากช่องแน่น้อยๆ กำลังหัดเฮ็ดครับผม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ